สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Election 66 รายการที่จะพาทุกท่านครับไปเจาะสนามเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด วันนี้ครับมาเจาะที่จังหวัดสงขลาอยู่กรุงเทพนะแต่เจาะของจังหวัดสงขลา มีคือตอนแรกกกตสงขลาเนี่ยเขาแบ่งออกมาได้ทั้งหมด4รูปแบบ1 2 3 และก็4นะครับตามลำดับเลย นะครับก็ได้ออกมาแตกต่างกันออกไป ปรากฏว่าเขาเลือกมาเป็นแบบที่3ครับ ดูแผนที่ภาพรวมอย่างงงๆเดี๋ยวผมจะช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ ก็ เลือกตั้งรอบนี้สสจากเดิมสงขลามีทั้งหมด8คนเมื่อปี 62 รอบนี้เพิ่มอีก1ที่นั่งครับเป็น9ที่นั่งสสสงขลาเลยมี9คน ก็แบ่งเป็น9เขตเลือกตั้งนะครับ เขต1ครับอำเภอเมืองสงขลาเขต2ครับอำเภอหาดใหญ่เฉพาะตำบลคลองอู่ตะเภาและตำบลหาดใหญ่ หรือแทบจะเรียกว่าเป็นเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองนะครับ เขตที่3นาหม่อม แล้วก็หาดใหญ่ตำบลอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพระตรงบ้านพรุ นะครับ บ้านพรุก็ที่ไปทาง สะเดา นะครับคอหงบนมากับไปทางเมืองสงขลา ทุ่งใหญ่ท่าข้ามน้ำน้อยน้ำน้อยก็ รอบนอกใช่ไหมแล้วก็จะนะเฉพาะตำบลจะหนงแล้วก็คลองเปียก เขต4มีละโนดกระแสสินสทิงพระโอ้โหแทบจะเรียกเป็น เหมือนข้ามสมุทรเลยอ่ะ <laughs> คือแบบต่อกับพัทลุงแล้วก็ต่อกับหัวไซของนครศรีธรรมราช นะครับ ละโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครโอ้โหต่อกันเลยแต่สิงหนครแค่5ตำบลนะแล้วก็เขต5เป็นรัตภูมิควนเนียงสิงหนครที่เหลือ นะครับแล้วก็เขต6อำเภอคลองหอยโข่งแล้วก็สะเดา นะครับเขต7นาทวีสะบ้าย้อยเทพาเฉพาะตำบลลำไพร เขต8เทพาครับ เกือบทั้งอำเภอขาดแค่ตำบลลำไพรแล้วก็อำเภอจะนะ นะครับผมขาดแค่2ตำบล เขต9เขตเกิดใหม่ครับบางกล่ำแล้วก็หาดใหญ่ นะครับ หาดใหญ่นี่มีคูเต่าคลองแหคลองแหใช่ไหมควนลังมาจากสนามบินแล้วก็ทุ่งตำเสาไปสตูลนะครับแล้วก็ฉลุง นะครับ ถ้าพูดกันขนาดนี้ หลายๆท่านอาจจะยังนึกไม่ออกว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง แบบที่3ก็คือเขต1มันสีส้มนะครับ นี่ ก็คือเป็นเขตอำเภอเมืองทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงเกาะยอด้วยนะเดี๋ยวเห็นไหมมันจะมีที่ เหมือนแบบอยู่บนทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันลอยๆคือเกาะยอ นะครับเขต2ตัวเมืองหาดใหญ่ครับ โหมีแค่นี้เอง <laughs> เล็กมากๆแต่ประชากรแน่นมากนะ ในเทศบาลนครหาดใหญ่ เขต3ใหญ่ขึ้นมามากเลยครับ เนี่ยครับเขตสีออกเขียวเข้มๆเนี่ยครับเขต3นี่1นี่2แล้วก็นี่3เขตด้านที่4ครับนี่ครับโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยครับ ทะเล2ฝั่งเลยนะ โอ้โหซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลอันนี้เป็นทะเลเป็นอ่าวไทยเนี่ยอ่าวไทย ตอนนี้เป็นทะเลสาบสงขลา นะครับนี่คือเขต4ครับแล้วก็เขต5ก็ไปล้อมรอบทะเลสาบสงขลาเข้าให้อีกโอ้โหนี่มีแบบ จุด เขาเรียกว่าเหมือนช่องแคบ แล้วก็รัตภูมิติดกับสตูลเลยเนี่ย แล้วก็เขตตั้งที่6ครับติดชายแดนมาเล นะครับมีคลองหอยโข่งซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินแล้วก็สะเดาก็มีด่านนอกนะครับ นี่ครับด่านนอกประมาณนี้สำนักขาม แล้วก็เขต7ครับเขต7เป็นสีชมพูนะครับนาทวีสบาย้อยใช่ไหมขออนุญาต ใช่นาทวีสบาย้อยก็คือสีชมพูเป็นเขต7นะครับ แล้วก็เขตตั้งที่8เป็นเขียว บนส่วนบนนี่ ก็คือพูดง่ายๆว่า7เขต7เขต8นะมุสลิมเยอะมากเพราะติดกับปัตตานีแล้วก็ยะลานะครับรวมถึงมาเลเซียด้วย นะครับเขต9ครับเขตเกิดใหม่ครับสีเหลือง เหมือนเมื่อก่อนนี่คือแบบ ตรงนี้นี่จะแบ่งกันโอ้โหแบบเขาเรียกว่าเขตจะใหญ่กว่าเดิมมากๆจนตอนนี้เขต2เหลือกระจิ๋วเดียวเห็นไหมครับ เพราะว่าเขต9เอาไปเยอะมาก ทุ่งตำเสาเอ้ย โอ้โหคลองแหเอ้ยควนลังโอ้โหใกล้ๆสนามบินทั้งนั้นเลยนะครับเขต9นี่เหมือนกับทางผ่านไปสนามบินเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะขาไปหรือขากลับก็ตามนะครับนี่คือคร่าวๆครับของจังหวัดสงขลาครับ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการ Election 66 สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอลาไปก่อน จังหวัดหน้าเป็นจังหวัดไหนมาดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ